สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินามุฮัมมัดินวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนรอดีตุบิลลาฮิร็อบบะบิลอิสลามิดีนาวะบิมุฮัมมัดินรอซูลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับฟังวิทยุ เสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับวันนี้มา อยู่ในหัวข้อฮุกกลมของการแต่งงานฮุกกลมศาสนาเนี่ยมีทั้งหมด ห้าฮุกกลม นะหนึ่งวาญิบฟัดดูก็คือบังคับไม่ทำละบาป ทำนะได้บุญ ใช่ไหมถ้าไม่ทำเนี่ย อัลลอฮ์เอาโทษนะ เรียกว่าบังคับขั้นเด็ดขาดเลย เช่นละหมาดฟัดดูห้าเวลา นะถือศีลอดรอมฎอน จ่ายซะกาตทำฮัจญ์เมื่อมีความสามารถ อันที่สองก็คือเป็นซุนนะห์ก็คือส่งเสริม อันที่สามมักกะโรห์ไม่สมควร นะ ศาสนาตำหนิแต่ไม่ถึงขั้นเป็นบาป ทิ้งนะได้บุญ ทิ้งสิ่งที่เป็นมักกะโรห์เนี่ยได้บุญ นะแต่ถ้าทำอัลลอฮ์ยังไม่เอาโทษ ส่วนห้ามแบบเด็ดขาดเรียกว่าฮารอม ทิ้งฮารอมก็ได้บุญแต่ถ้าทำเมื่อไหร่ก็บาป เห็นไหม อันสุดท้ายเรียกว่า มุบาห์หรือว่าฮารอสภาษามาลายูฮารอส มุบาห์ หรือยายูซ ก็คืออนุญาตให้ทำได้ไม่มีผลเกี่ยวกับบาปและบุญ ทำไม่ทำ มีผลเท่ากัน นะ เช่นเรื่องของการใช้ชีวิตโดยทั่วไปชาติกินคงกินข้าวอาบนงอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำทั่วไปเนี่ย ประกมก็คืออนุญาตแต่คราวนี้มันจะมีรายละเอียดไง ถูกไหมที่จะได้บุญเช่นเข้าของน้ำ ใช้น้ำเปลืองเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่พูดถึงตัวของการอาบน้ำเนี่ยก็คืออนุญาตแต่ถ้าซุนนะห์ก็คืออาบน้ำไปละหมาดวันศุกร์ถ้าวาญิบเลยก็มีเพศสัมพันธ์เสร็จก็ต้องมาอาบน้ำยกหะดัษ การแต่งงานเนี่ยมีครบหมดเลยนะพี่น้องขึ้นอยู่กับสภาพของการแต่งงานของบุคคลนั้นๆเออที่เราไปงานแต่งเนี่ยบางทีบางคนเนี่ย ขอมาอัพนะอาจจะฮารอมแต่งก็ได้แต่เราไม่ได้บาปหรอกนะเพราะเราเราไม่รู้ เออเราจะไปรู้ยังไงอ่ะ แต่สมมติถ้ามีคนรู้เนี่ยต้องต้องคัดค้าน ต้องคัดค้านเพราะอะไรล่ะเพราะว่าไอ้การแต่งงานนี้แหละมันจะนำมาซึ่งอันตรายหายนะ ผมยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ เช่นคนคนนี้เป็นคนที่โมโหร้ายติดยาเสพยาอย่างหนัก เราไม่คุยเรื่องละมงละหมาดนะอ่าเรื่องละหมาด เอาเรื่องติดยาแล้วกัน ไอ้วะเนี่ยเป็นคนที่ติดยางอมแงมเลยเสพยา มาแต่งงานกับ โตอิหมัมเชิญโตอิหมัมไปแต่งงานก็รู้มันยังไม่เลิกมันยังไม่ได้บำบัด แล้วมันโมโหร้าย ไอ้อย่างเงี้ยฮารอมแต่งพี่น้องแต่งไปเนี่ยไอ้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอาจจะกลายเป็นศพ เกิดวันดีคืนดีหลอนยาขึ้นมาก็ปาดคอสิ มีข่าวมาเยอะแล้ว แต่ตอนแต่งเนี่ยถ้าถ้าตอนแต่งมันไม่ได้เสพมันมามาเสพหลังอันนี้เรื่องนึง ใช่ไหม คือ เรากับเรากำลังจะบอกกับพี่น้องว่า ให้ดูที่สภาพ ของคนที่แต่งงาน สภาพแรกเลยก็คือฮุกกลมแรกเลยก็คือวาญิบต้องแต่งถ้าไม่แต่งเนี่ยบาป ผู้ที่สามารถ แปลว่ามีความรับผิดชอบรู้รู้รู้ถูกรู้ผิด เนาะ แล้วก็มีความสามารถในการที่จะเลี้ยงดูรับผิดชอบ ภรรยาได้ และมีความต้องการทางเพศ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขนะ คือถ้าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หมดแล้วเรื่องทางเพศเนี่ยหมดกำหนัดแล้ว อันนี้มันมันก็ <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราจะไม่ได้แต่งงานอะไร อันนี้มันจะเป็นฮุกกลม ของคนที่สว สมมติกีอายุแปดสิบ โตอายุเจ็ดสิบแต่งงานกันเนี่ย ฮุกกลมไม่ใช่ซุนนะห์หรอกนะฮุกกลมก็คืออนุญาตให้แต่ง เพื่อจะหาเพื่อนไปหาหมอด้วยกัน เพราะอะไรล่ะหนึ่งลูกก็ไม่มีอันที่สองไอ้ความต้องการทางพงทางเพศมันก็แทบจะไม่ได้มีอะไรตอบสนองกันแล้วเป็นแค่มาอยู่ ครองคู่กัน นะ ดังนั้นการแต่งงานที่จะเป็นวาญิบเนี่ยหนึ่งต้องมีความสามารถในการดูแลรับผิดชอบอันที่สองมีมีอารมณ์ทางเพศอันที่สาม กลัวว่าอารมณ์ทางเพศตรงเนี้ย มันจะไปในทิศทางที่ไม่ดีเช่นไปซินา มันล่อแหลมเหลือเกิน นะ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาเนื้อรักษาตัวของเขาให้พ้นจากของฮารอมโดยการนิกะห์ให้ถูกต้อง นิกะห์ให้ถูกต้อง สมมุติเรามีลูกชายเรา ทำงานทำการดีเนาะ เออทำงานทำการดี แล้วก็ดันไปติดสาว อ่ามีมีอะไรมีมีให้เห็นว่ามีไปไหนสองต่อสอง โอเคแหละเราไม่ได้ไปกล่าวหาหรอกนะว่าทำซีนงซีนาแต่โอกาสที่มันจะมีเนี่ยมันสูง ถูกไหมไปไหนมาไหนคนรู้เห็นกันหมดเลย แต่ไม่ยอมแต่งงาน มะก็ไปถามไอ้ลูกเอ้ยทำไมไม่นิกาล่ะลูกบอกมะจะนิกาไงเขาไม่ใช่มุสลิมเอายุ่งอีกแล้ว ทำยังไงล่ะมะก็ต้องหาเมียที่ หาเมียให้แล้ว ลูกเอ้ยถ้าอยู่แบบนี้เนี่ยเสร็จ แน่เลย นะหรือถามเขาซิเขาจะมารับอิสลามไหมยังไง ว่ามาแต่ถ้าเขายืนยันจะไม่รับ ลูกก็แต่งไม่ได้หน้าที่ลูกก็คือต้องไปหาภรรยาที่ ที่ดีก็คือภรรยาที่นับถือศาสนาอิสลามด้วยกัน มะต้องเอารู้เอาชี้นะถ้าปล่อยให้มันไปงี้เดี๋ยวมันจะซีนาแน่นอน ย่อก็ต้องมีบทบาทให้ลูกแต่งงาน แต่ไม่ใช่พอแต่งงานปั๊บยังไปยุ่งกับคนนู้นอยู่นะมันจะยุ่งนะ <laughs> ป้องกันไงไม่ให้มันไปไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หรือ คบมุสลิมานี่แหละ แต่ดูแล้วเนี่ยโอกาสล่อแหลมมากที่จะมีการซีนาเนี่ยอันนี้ย่อต้องจัดการให้แล้วมีงานมีการทำหมด นะอันนี้แต่งงานถือว่าวาญิบ อัลกุรตูบีกล่าวว่า ผู้ที่มีความสามารถที่กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อตัวเองและศาสนาอันเนื่องจากอยู่เป็นโสด นะ ดังกล่าวนั้นเนี่ยจะไม่ทำให้ดีขึ้นนอกจากการแต่งงาน ซึ่ง ความเห็นที่บอกว่าจำเป็นจะต้องแต่งงานนั้นไม่มีใครเห็นขัดแย้งกันเลย เออบางคนเนี่ยวาญิบต้องแต่ง นะแล้วก็ไม่แต่งก็บาปอยู่งั้นแหละ เออแล้วก็พบเจอแล้วเนี่ยผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยเนี่ยก็แต่งไปเลยพี่น้องความสามารถก็มีจะรออะไรล่ะ ความสามารถก็มีแล้วก็ถ้ารอก็กลัวว่าจะไปทำซินาอีกแต่งเลย ถ้าหากเขามีความต้องการทางเพศแต่ไม่สามารถจะหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายให้กับภรรยาได้ล่ะ เออ ทำไงดี <laughs> มีแต่ความต้องการทางเพศ แต่เรื่องสตังค์ฉันขอไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเนาะเออ คำตรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเปิดหนทางกว้างขวางให้แก่เขาดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่า วัลยัสตะ ฟิฟิลลซีนะลายะจิดูนะนิกาฮันฮัตตายุกนิยะฮุมุลลอฮุมินฟัฎลิ ความว่าและบรรดาผู้ที่ยังไม่มีโอกาสแต่งงานก็จงให้เขาเนี่ย ข่มความใคร่เอาไว้ ข่มความต้องการทางเพศเอาไว้ไม่ใช่ไประเบิด <laughs> ปัญหามันอยู่ที่ความต้องการของเราเราต้องพยายามข่มมันไว้ ฮัตตายุกนียะฮุมุลลอฮุมินฟัดลิจนกว่าอัลลอฮ์จะให้ เขาเนี่ยมีริสกีมีได้รับความโปรดปรานของพระองค์ ถ้าแต่งงานไปแล้วไอ้ตะวะนี่ไม่มีความสามารถเลี้ยงดูเมียขอมาอัพใช้คำนี้หน่อย ไม่ใช่ให้แต่งแต่งกันไปนะ หรือไม่ย่อกับมะที่เป็นของผู้ชายต้องคนเข้ามาดูแลอันนี้อีกเรื่องนึง ไม่เป็นไรหรอกแต่งไปก่อนเพราะลูกลูก เอ่อมะป๋ามันรวย มีอพาร์ตเมนต์ <laughs> เดี๋ยวให้มันทำงานสักสมมติมันได้งานสักหมื่นนึงเนี่ยเดี๋ยวให้ห้องมาอีกสามห้องเก็บค่าเช่ากินไป อันนี้มีปัญหานะถือว่ามีความสามารถนะอันนี้มีความสามารถ แต่ฉันกำลังจะบอกว่า บ้านก็ไม่ได้รวยอะไรพ่อแม่เนี่ยเนาะ ย่อก็ฟอกไตมะก็เบาหวาน นะค่าใช้จ่ายที่บ้านเนี่ยก็แทบจะหาตัวเป็นตัวเป็นเกลียวแล้ว และไอ้บางเองก็โอ้โห แทบจะไม่พออยู่แล้ว นะและแต่งงานเข้าไปอีก เอาแค่หาตังค์ดูแลพ่อแม่นี่ก็แทบจะ ไม่พออยู่แล้วเนี่ย นะยกเว้นได้มีรวยอีกเรื่องนึงนะ เออ อันนี้มันจะเป็นการสร้างปัญหาเพิ่มเติมนะ ทำของฮาลาลเพื่อจะไปหาของฮารอมงงไหมทำของฮาลาลไปหาของฮารอมก็นิกาเนี่ยมันฮาลาลแต่การที่ไม่จ่ายนาฟากอนมันฮารอม แต่งมาแล้วไม่ดูแลภรรยาเนี่ยมันบาป ดังนั้นไอ้คำพูดที่บอกว่าแต่งแต่งไปเถอะ ให้มันพ้นบาปไป ฉันกลัวมันจะไปบาปหนักกว่าเดิมเลยสิขอมาอัพนะ มันมันจะไม่พ้นบาปมันจะไปบาปหนักกว่าเดิมเลยสิ คราวนี้ยิ่งมีลูกมีเต้านี่คราวนี้บาปเป็นโดมิโนเลยบาปจาริยะห์ ลูกก็ไม่ดูลูกก็ไม่ดู ไปไหนตอนไหนติดยงติดยาอีกโอ้โหคราวนี้ ลามไปหมดเลยพี่น้อง ไหวเหรอคำถาม เอาอายะนี้ไป วัลยัสตะฟิฟิลลซีนะลาญะจิดูนะนิกาฮันฮัตตายุกนิยะฮุมุลลอฮุมินฟัดลิ บรรดาคนที่ยังไม่มีโอกาสแต่งงานคือยังไม่มีความสามารถในการที่จะรับผิดชอบดูแลผู้หญิงคนนี้ ก็จงข่มความใคร่ของตัวเองเอาไว้ จะถือศีลอดก็ว่าไป หาวิธีเอา บางทัศนะนะอันนี้บางทัศนะของอิหม่ามฮานาฟีบอกว่า ไปไปสำเร็จความใคร่ไป เพื่อจะได้ ให้ตัวเองเนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องซินา อันนี้ทัศนะนะ แต่ส่วนใหญ่บอกว่าไม่ได้ ก็ใช้ถือศีลอด อ่ายกเว้นมันไม่มีทางออกแล้ว ถ้ามันไม่เอาออกเนี่ยปัญหาแน่นอน มันจะคลั่งแล้วเนี่ยนะ <laughs> มันจะไต่ฝาบ้านแล้ว เอออันนี้สำหรับคนไม่มีเมียนะไม่มีเมียนะ เออนั่นแหละค่อยว่ากัน ดังนั้นให้ถือศีลอด พวกเราเองเนี่ย บางทีลืมอันนี้จริงๆพี่น้อง อายุ ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยผมไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมผู้หญิงเนี่ยอายุน้อยมีปัญหาครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยแต่งเพื่อจะได้รับการดูแลจากผู้ชายสำคัญคือผู้ชายเนี่ยมีความรับผิดชอบพอไหม รับผิดชอบ ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งได้ไหม ไม่ต้องไปพูดนะบางคนเนี่ยแหมนั่งวิพากษ์วิจารณ์คนภรรยาใครมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนเนี่ยแหม รู้สึกแอนตี้เลย และไอ้ประเภทมีคนเดียวแล้วดูไม่ได้ล่ะพี่น้อง บางคนเขามีสองคนสามคนเขาดูแลดีบางคนมีสี่คนดูแลอย่างดีเลย อันนี้ไม่ได้เข้าข้างกันนะแต่พูดกันตรงๆว่า มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องมีหนึ่งมีสองมีสามนะประเด็นคือว่ามีเนี่ยดูแลได้เปล่า อันนี้เราต้องกลับมาพูดกันตรงๆ เพราะบางคนเนี่ย เขาดูแลดีก็ไปว่าเขา ไอ้คนที่มีคนเดียวเนี่ยดูแลไม่ได้นะ เยอะแยะไปหมดพี่น้อง นั้นด้วยความรักพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย จากอายะเมื่อกี้ที่อัลลอฮ์บอกเนี่ยให้ ข่มความใคร่ตัวเองเอาไว้ รอจนกระทั่งอัลลอฮ์ให้ความโปรดปรานให้ให้ยุคนี้ไปให้ความร่ำรวยเนี่ยร่ำรวยก็หมายถึงดีขึ้นมีสตังค์มากขึ้น มีปัจจัยที่มากขึ้น แล้วก็ค่อยแต่งงานไม่สายและมันจะไม่เป็นปัญหา ภรรยาเนี่ยเขาก็จะเกรงใจเรา ไม่ สาเหตุหนึ่งที่เราปกครองภรรยาเราไม่อยู่เนี่ยเพราะเราไม่ได้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ ภรรยามันจะฟังเราไหมล่ะพี่น้อง สิ้นเดือนมาก็คนละครึ่ง นโยบายคนละครึ่งอันนี้เอามาใช้ในบ้าน ค่าไฟคนละครึ่งนะ ค่าน้ำคนละครึ่งนะค่าเทอมลูกเธอจ่ายเทอมหนึ่งก่อนฉันจ่ายเทอมสอง ถ้ากฎหมายทางทางไทยเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นนะ ลูกเนี่ยเขาบอกว่าค่าเลี้ยงดูจะต้องได้ทั้ง ทั้งอะไร ทั้งทั้งฝ่าย สามีและภรรยา แต่อิสลามบอกไม่ใช่นะ อิสลามบอกว่าค่าใช้จ่ายของลูกคือของสามีของคนที่เป็นพ่อ เห็นไหม เออเราเราจะเอาทางไหนอ่ะเราจะเอาที่อัลลอฮ์บอกหรือเปล่าล่ะ เออหรือเราจะเอาตามเราสบาย ดังนั้นไอ้คำว่าคนละครึ่งเนี่ยถ้าแต่งงานเนี่ย มันไม่ใช่แต่ถ้านาง เห็นอกเห็นใจสามีจะช่วยเหลืออันนี้ก็ไม่ผิด แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เชิงช่วยมันเชิงบังคับ นึกออกไหม มันเชิงบังคับ ไม่จ่ายไม่หือไม่อือ ไอ้นี่ก็ทวงไปแล้วไอ้นี่ก็บอกไม่พอไม่พออย่างเดียว สุดท้ายภรรยาก็ต้องควักของตัวเองจ่าย ไม่พอก็ไปหาสิครับ ไม่ใช่ปากบอกไม่พอแล้วก็อยู่เฉยเท่าเดิมมันจะพอไหมล่ะ ใช่ไหมพี่น้องอันนี้พูดตรงๆพี่น้องครับถ้าไม่พอก็ต้องหาเพิ่มอันนี้เป็นเรื่องปกติ เราเคยทำงานสามชั่วโมงมันพอพอเรามีลูกมีเมียจะทำให้ได้สามชั่วโมงก็ต้องเพิ่มเวลาเข้าไปเพิ่มงานเข้าไป ถ้าพยายามแล้วแล้วมันไม่ได้นะเออค่อยว่ากัน นี่ยังไม่พยายามเลยบอกไม่พอแล้ว เนี่ยมันมีแบบเนี้ยเขาได้เห็นแก่ตัว นบีบอกว่าอนาคตในหลังจากที่ฉันเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจะมีพวกเห็นแก่ตัวเยอะ ซอฮาบะห์ถามนบีบอกว่า นบีจ๋าจะแก้ปัญหายังไงนบีบอกว่าทำหน้าที่ให้สมบูรณ์เถอะ แล้วก็พยายามขอดุอากับอัลลอฮ์ให้เราทำได้เราก็ไม่ได้เก่งหรอกพี่น้อง เราเก่งเหรอ ไอ้ทุกวันนี้ที่เราได้เงินเดือนเนี่ยเราแจ๋วเหรอไม่ใช่อัลลอฮ์ให้ เราขอดุอากับอัลลอฮ์ให้เราให้อัลลอฮ์ประทานให้แล้วเราก็ทำ เนี่ยอย่าไปภูมิใจนะบางคนเงินเดือนเยอะอัลลอฮ์ฉันแจ๋วฉันเก่งนี่ตะกับบดอีกน่ากลัวหลง ต้องขอดุอากับอัลลอฮ์บอกว่าขอยาอัลลอฮ์ขอให้ฉันทำหน้าที่ด้วยเถิด ขอให้อัลลอฮ์ประทานริสกีด้วยเถิดนี่แหละคือที่ถูกต้อง นั้นยารักษาความเห็นแก่ตัวคือทำหน้าที่ให้ดีเหอะพี่น้อง ถ้าเราทำหน้าที่เมื่อไรไม่ดีครบไม่ครบเมื่อไรอีกคนนึงต้องมาทำหน้าที่แทนเราและเขาไม่ใช่คนที่ต้องทำเนี่ยนั่นแหละ เราเท่ากับเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้ว นะนบีบอกว่าไง ยามะชะรอชะบาบมันอิสตะตออามินกุมบาอะฟัลยะตะซะวัด โอ้ชายหนุ่มทั้งหลาย ผู้ใดในหมู่พวกเจ้ามีความสามารถ ในเรื่องเพศ นะ ฟัลยะตะซะวัดก็แต่งงาน ฟะอินนะฮูอักฆอดุลิลบอศร เพราะการแต่งงานนั้นเนี่ยจะทำให้สายตาของเจ้าเนี่ยลดลง งงไหมพี่น้อง ก็เราไม่ต้องไปหาผู้หญิงที่ไหนมาเป็นเมียแล้วเรามีเมียแล้วจะไปมองใครล่ะมองคนอื่นกับบาป กลับมามองหน้าภรรยาไป เออ วะอัฮซอนุลลิลฟัรจ และเป็นการรักษาอวัยวะเพศให้ปลอดภัย เพราะมีที่ปลดปล่อยแล้ว <laughs> ที่ฮาลาลและก็ดีไม่บาป การหลับนอนกับภรรยาเนี่ยพี่น้องผู้มีมาทั้งหลายไม่บาปได้บุญ และต้องกลัวความเสื่อมเสียไหม ใครจะมายิงไหม ไปผิดลูกผิดเมียเนี่ยไม่รู้เขาจะตามมาเล่นงานเมื่อไหร่ แต่ถ้านอนกับภรรยาเนี่ยพี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้ ถูกไหม ว่ามันลัม ยัสตะติอฟะอะลัยฮิบิสโซมถ้าไม่มีความสามารถ ถือศีลอด ฟะอินนะฮูละฮูวิจาอุนเพราะการถือศีลอดนั้นถือว่าเป็นโล่ป้องกันอย่างหนึ่ง ฉันเคยเจอคนแปลหะดีษบทเนี้ย ถ้ามีความรู้สึกทางเพศแต่งไปเลย และใครล่ะมันจะไม่มีความรู้สึกทางเพศถามก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนี้เนี่ยอายุมหนึ่งมสองเนี่ยแหมมันก็ แทบจะไต่ฝาบ้านกันอยู่แล้ว แล้วแต่งเหรอเราจะให้ลูกเรามีมีเมียตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสามขวบเหรอ ถามหน่อย ทำมาหากินอะไร หรือเป็นลูกเศรษฐีหรือไง ความสบัดอดทนมีไหมความรับผิดชอบมีไหม ยังติดเพื่อนอยู่เลยยังแว้นมอเตอร์ไซค์อยู่เลยจะให้มันมีเมีย สุดท้ายก็ มีแต่ปัญหาเกิดขึ้นด้วยความรักพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนบีแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่จ๊ะ ยี่สิบห้า นั่นนบีเนี่ยนะยี่สิบห้า เห็นไหม แล้วยี่สิบห้าเนี่ยปัจจุบันนี้เทียบคนอายุยี่สิบห้าสมัยนี้สิ <laughs> เป็นยังไงบ้าง บางทียัง เดินสารนองอยู่เลยนะ <laughs> ต้องเอารู้เอาชี้นะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยสิบเจ็ดเป็นแม่ทัพ <laughs> ใครเซด ท่าน มุอา อุซามะบินเซดอายุสิบเจ็ดเป็นแม่ทัพแล้วไปรบกับนู่นเปอร์เซียโรมนู่น นะคนสมัยก่อนอายุเนี่ย เขาโตนะ ทำหากินเป็นทอดแหเป็นแล้ว เพราะว่าเขาฝึกอาชีพตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กๆอดทนมาแต่เด็กๆปกมาปอกมะพร้าวเป็น ตอกตะปูเป็นว่ายน้ำเป็นทอดแหเป็นธงเบ็ดเป็นเลี้ยงวัวเป็น แต่สมัยนี้โดยความรักพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายถ้าไม่เรียนและทำงานเนี่ยเราจะหาเงินยังไง ทอดแหก็ไม่เป็นตกปลาก็ไม่เป็น ทำจะหาเงินจะหาของมาเข้าบ้านยังไง ต้องซื้อทั้งนั้นเลยทุกวันนี้ กะทิกับคั้นไม่เป็นแล้วต้องซื้อกะทินั้นทักษะในการหาเงินจึงเป็นเรื่องสำคัญนั้นพูดด้วยความรักพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลาย ไม่ใช่พอเวลา มีความรู้สึกทางเพศแล้วก็แต่งแต่งไม่ใช่นะให้กลับไปดูด้วยนะว่าเราจะมีความสามารถในการดูแลรับผิดชอบผู้ที่เป็นภรรยา ได้หรือไม่เพราะไม่งั้นมันจะเป็น บาปที่มันมาต่อเนื่องก็คือการ ไม่ทำอามานะให้ดีแล้วก็ลูกหลานให้ดีวันนี้พูดเนี่ยไม่ได้ต้องการจะตำหนิใครทั้งนั้นแหละพี่น้องขอมาอัพจริงๆแต่ให้เราตั้ง มั่นตั้งใจ ทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดพี่น้องให้สุดความสามารถแล้วกันผมบอกแค่นี้แล้วกัน นะให้สุดความสามารถแต่ละคนความสามารถอัลลอฮ์ให้ไม่เหมือนกัน แต่เราขอให้อย่าเป็นคนที่ขี้เกียจขอให้เราเป็นคนขยันตั้งใจทำมาหากินและอย่าลืมขอดุอากับอัลลอฮ์ให้เยอะๆนะครับวันนี้จากลาเท่านี้บิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันศอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน